สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel ค่ะ กลับมาอีกครั้งกับช่วง WatchWhy Review นะคะ บอกเลยว่าการรีวิวซีรีส์เรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบเพิ่งดูจบเมื่อกี้ก็อัดคลิปเลยทุกคน <laughs> เพราะว่าจริงๆคือเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เราเห็นหน้าหนังมาเยอะมากๆ แล้วก็การโปรโมตต่างๆอะไรเงี้ยค่อนข้างแบบน่าติดตามตั้งแต่ตัวพล็อตตัวชื่อแล้วก็ตัวนักแสดงแล้วนะคะ ก็คือซีรีส์ original ของ Netflix ก็คือสืบสันดานนั่นเอง สืบสันดานคือเห็นจากชื่อเรื่องทุกคนก็น่าจะแบบพอจะเดาได้แล้วแหละว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องถึงพริกถึงขิงแน่ๆนะคะ เพราะว่าชื่อเรื่องมันแบบว่าตะโกนตะโกนออกมาอย่างนี้นะคะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าหลังจากที่ดูจบ7ตอนรวดรู้สึกแบบ ชอบมาก ชอบสไตล์การเล่าเรื่องประมาณนี้มากๆ แล้วก็จริงๆคือด้วยพล็อตที่มันค่อนข้างอาจจะ cliché สำหรับทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วความเก๋ของการเล่าเรื่องสไตล์เนี้ย คือเรารู้สึกว่าเรื่องนี้ทำถึง เพราะว่ามันมีหลายจุดที่จริงๆเราเดาได้ แต่ว่าก็มีหลายจุดที่แบบค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากๆเช่นกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่มันบอกไปเลยในตอน teaser ของเรื่องออกมาอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนน่าจะพอเดาได้ว่า styling ของการเล่ามันจะประมาณไหน ซึ่งจริงๆถ้าทุกคนดู1ตอนแรกอ่ะ ก็คือจะเล่าเรื่องทุกอย่างครบถ้วนหมดเลยว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งนะคะ ร่ำรวยมากทุกคน แล้วก็มีคนรับใช้แบบเป็นเบืออะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เจ้าสัวรุ่งโรจน์นะคะ เขาจะตบแต่งภรรยาใหม่ ซึ่งภรรยาใหม่ของเขาเนี่ยเป็นสาวใช้ในบ้านทุกคน ซึ่งในคืนที่เขาแบบประกาศกับทุกคนว่าแบบโอเคกำลังจะแต่งงานใหม่นะ แล้วก็แบบจดทะเบียนสมรสกับสาวใช้คนนี้ ในวันนั้นเขาตายทุกคน เขาร่วงลงมาตายจากระเบียง ซึ่งก็ต้องมาสืบกันนะคะว่าใครเป็นคนฆ่าเจ้าสัวรุ่งโรจน์แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งหลังจากการตายของพ่อเนี่ยมันนำมาซึ่งการแฉสันดานตามเรื่องเลยก็คือจริงๆแล้วคำว่าสืบเขาเรียกว่าอะไรปมสืบสวนที่ทุกคนคาดหวังว่าแบบคดีนี้มันจะต้องมาสืบว่าแบบใครเป็นคนฆ่าหรืออะไรจริงๆคือแก่นหลักของเรื่องไม่ใช่เรื่องนั้นนะคะ แก่นหลักของเรื่องคือการสืบสันดานทุกๆตัวละครในเรื่องนี้นะคะว่า หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นแล้วเราจะพาไปสืบสันดานของตัวละครนั้นๆยังไง ซึ่งบอกเลยว่าแบบซีรีส์ทำถึงมาก แล้วก็แบบสามารถเล่นในปมที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าแบบมันแบบอินอะมันกดเหลือเกิน มันแบบบีบคั้นเหลือเกิน มันแบบโอ๊ยอึดอัดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันเป็น styling การเล่าที่แบบคิดว่าผู้กำกับตั้งใจมากๆที่จะทำให้ซีรีส์ Mood and Vibe มันออกมาเป็นแบบประมาณอย่างนี้เลยอะคือดูแล้วแบบรู้สึกอึดอัดดูแล้วแบบไอ้เหี้ยทำไมไม่มีใครทำอะไรมึงได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คืออย่างที่เขาโปรยเลยว่าคือแบบเรามาสืบสันดานรวยที่แบบทำตัวสันดานต่ำอะทุกคน ซึ่งแบบเรื่องนี้นะคะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนเราจะเดาได้เลยจริงๆก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันมีจุดเซอร์ไพรส์เยอะมากๆเหมือนกัน แล้วก็ด้วยความที่นักแสดงค่อนข้างเป็นชั้นครูทั้งหมดเลยเราก็รู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยคาดหวังได้จริงๆ แล้วพอดูแต่ละ character ค่อยๆเติบโตมาตาม ที่ story ในซีรีส์มันเล่าอ่ะมันทำให้เราแบบเหมือนได้ขุดสันดานเขามาจริงๆว่าแบบถ้ามึงเกิดเรื่องแบบนี้กับครอบครัวมึงมึงจะ react ยังไงแล้วก็แบบหลายๆเรื่องที่มึงทำความที่มึงแบบ กดขี่ข่มเหงคนอื่นในวันนึงพอมันย้อนกลับมาแล้วอ่ะเกิดกับตัวเองอ่ะมึงทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งแบบเรื่องเนี้ย มันตีค่าความเป็นมนุษย์แบบต่ำมากจริงๆทุกคนคือมันแทบจะแบบริดรอนความเป็นมนุษย์ทุกๆอย่างไปหมดเลยซึ่งมันทำให้แบบคนดูรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยเราปรารถนาที่จะเห็นจุดจบแบบที่เราคาดคิดอะซึ่งจริงๆแบบซีรีส์ก็สามารถทำให้มันไปถึงจุดนั้นได้ด้วยนะคะในความรู้สึกของเราเองคือเรารู้สึกว่าแบบตลอด7ตอนที่ดูมาเพลิดเพลินมากแล้วก็แบบเฮ้ยมันถึงดีมันทำถึงมากๆกับแบบมันสามารถเปรียบเทียบสันดานคนรวยกับคนที่มันไม่มีทางเลือกได้จริงๆแล้วก็แบบณสุดท้ายแล้วมันเหมือนได้ปลุกความสันดานดิบของแต่ละตัวละครออกมาได้เป็นอย่างดีมากๆแล้วก็แน่นอนที่ต้องชื่นชมนะคะได้ทีมกันตนามาทำแบบ production ด้วยเนาะก็แน่นอนคือเขาค่อนข้างขึ้นหิ้งเรื่องของงานภาพอยู่แล้วแล้วก็แบบพอทำพล็อตแนวละครอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันมีความเป็นละครไทยแท้มากๆทุกคนแต่ว่ามันมีความแบบอินเตอร์อยู่นั้นมากๆเพราะว่า styling ของการเล่าเรื่องหรือการถ่ายภาพแบบ cinematic ต่างๆอะไรเงี้ยค่อนข้างทำถึงมากๆนะคะแล้วก็ production คือเนียบมากนะในความรู้สึกเราคือแบบตั้งแต่ costume ยันการ design scene การแบบ location ต่างๆหรือแบบการแบบจับวางตัวละครในแต่ละมิติในแต่ละ story ในเรื่องอะไรเงี้ยค่อนข้างวางได้ดีมากๆแล้วก็แบบหลายๆอย่างหลายๆ dialogue คือแบบไอ้เหี้ย cliché มากๆแต่พอเอามาพูดแบบเฮ้ย make sense พอมันเกิดขึ้นในเรื่องเนี้ยมันดันกลายเป็นอะไรที่แบบโหแม่งสุดดีว่ะแม่งแบบขยี้ลงไปในถึงจุดที่เราแบบ คาดหวังว่ามันจะเป็นอะไรเงี้ยแล้วแบบอย่างที่บอกไปว่าพอมันลดรอนสิทธิความเป็นมนุษย์มากๆมันทำให้คนดูรู้สึกว่าแบบมันหยุดดูไม่ได้อะมันเหมือนแบบเราแบบ ปรารถนาจะเห็นมัน ตกต่ำไปมากกว่านี้มั้งเหมือนแบบยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยมันจะขยี้ลงไปได้อีกไหมมันจะสามารถพาเราลงลึกไปถึงสันดานดิบของมนุษย์ได้แบบจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งแบบค่อนข้างทำได้ถึงแล้วก็ทำได้ดีมากๆนะคะนักแสดงในช่วงปลายปีน่าจะแบบเดินสายรับรางวัลกันแบบกระหึ่มแน่นอนทุกคนคิดว่าแบบเป็นซีรีส์ของ Netflix ที่ค่อนข้างแบบทำถึงทำเกินมากๆในพศนี้นะคะแล้วก็แบบ ชื่นชมทีมนักแสดงมากๆเป็นการส่วนตัวนิดนึงเพราะว่าจริงๆคือติดตามผลงานของหลายๆท่านอยู่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอมันมาอยู่ในหน้าหนังที่แบบ เราค่อนข้างเหมือนแบบคาดหวังกับมันมากๆอะไรเงี้ยทุกคนไม่ทำให้ผิดหวังเลย แบบมีหลากหลาย character มากๆที่เราแบบเซอร์ไพรส์กับงานแสดงมากๆแล้วก็สามารถแจ้งเกิดในหลายๆ character ได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะมีน้องๆหลายๆคนที่แบบไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยแต่แบบคิดว่าแบบพอจบเรื่องนี้ไปแบบเกิดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบค่อนข้างทำได้ดีมากๆในทุกตัวละครเลยแล้วก็แบบ มันถึงพริกถึงขิงจริงๆ ใครที่ตามหาซีรีส์แนวที่แบบ ไทยแท้มากๆ บทแบบเหมือนจะเดาได้แต่จริงๆก็คือแบบคุณสามารถเซอร์ไพรส์กับมันได้จริงๆอะไรเงี้ยก็แนะนำเรื่องนี้มากๆนะคะ สามารถไป stream ได้เลยใน Netflix เนาะ แบบสนุกจริงๆ แล้วก็7ตอนเท่านั้นนะคะทุกคนตอนนี้คือ on รวดเดียวจบเลย แล้วก็คิดว่าแบบมันค่อนข้างเล่าทุกอย่างครบถ้วนแล้วแบบมากๆนะคะ ใครที่ดูแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าคิดเห็นตรงกันต่างกันยังไง ก็อย่าลืมมาแชร์กันนะ ชอบฉากไหนมากเป็นพิเศษ ชอบตัวละครไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถแวะมาแชร์กันได้นะคะ ขอพื้นที่อวยน้องยาดานิดนึง คือแบบเป็นติ่งน้องยาวมากๆอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบวีเติบโตไปอีกขั้นมากๆ คือเป็นคนมีของที่เรารู้สึกว่าแบบมันถูกที่ถูกเวลามากๆเลยอะคือคิดไม่ออกจริงๆว่าแบบถ้าไม่ใช่ยะแล้วมันจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลายๆตัวละครอย่างพี่ชาย พี่แก๊ป พี่บีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบโอ้ my god ทุกคน พี่คราวเดียที่ไม่เห็นหน้ามานานแล้ว ไอ้เคี้ยนี่มันคือการรวมตัวกันของกลุ่มคนคุณภาพจริงๆ แล้วก็แบบ เก่งว่ะ ผู้กำกับโคตรเก่งเลยแบบมันเป็น combination ที่แปลกใหม่มากๆทุกคน คือเราก็คงไม่คาดคิดว่าเราจะเห็นหน้าหนังแบบนี้จากทีมแบบ Netflix หรือว่าทีมที่มันแบบทำคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบเป็นการจับพลัดจับผลูของ หลายๆ character มารวมตัวกัน คนที่เราห่างหายไปนานแล้ว หรือว่าแบบน้องๆใหม่ในวงการอะไรอย่างเงี้ย มันแบบเหมือนพอจับมาเป็น combination แบบนี้แล้วแบบมันอร่อยมากทุกคน มันแบบเฮ้ย enjoy eat มากอะคือสามารถดูแบบ7ตอนรวดได้จริงๆนะคะ ใครที่ชอบเรื่องนี้เหมือนกันก็อย่าลืมตามไป support นักแสดงกันด้วยในผลงานในอนาคตเนาะ คิดว่าแบบหลังจากนี้ทุกคนน่าจะได้รับแสงกันอีกมากๆเลยแหละ เพราะว่าผลงานเรื่องนี้ค่อนข้างแบบ approve ความสามารถของทุกคนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกภาคส่วนเลย แล้วก็แบบอยากชื่นชมมากๆนะคะ ถือว่าทำได้ดีทำได้ถึงทำได้เกินมากๆนะคะทุกคนตามไปให้กำลังใจกันได้ใน Netflix นะจ๊ะ ฝากด้วยจ้า แล้วครั้งหน้าจะมารีวิวซีรีส์เรื่องไหนก็ฝากติดตามกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ